นี่เรียบร้อยเป็นชุดนี้เลยได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟถาวรด้วยนะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยละ ก็ต้องกราบสวัสดี
Chegou a hora,
น้องๆเด็กไทย ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กัน
Chegou a hora,
ในเกม Garena Free Fire Thailand patch ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับก็คือ
solta o som.
โอ บี ที่ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับตอนนี้กำลังอัปเดตนะครับกำลังอัปเดตระบบเกมอยู่นะครับตอนนี้ก็คือปิดตัวลงแล้วนะครับปิดตัวอัปเดตนั่นเองนะครับรอเปิดอัปเดตน่าจะไม่เย็นก็ค่ำนี้นะครับผมเนาะรอกันได้เลยแต่คลิปนี้เนี่ยพี่จะมาสอนนะครับผมการรับของฟรี เวลานะครับ patch เปิดนั่นเองนะครับว่าเราจะได้อะไรฟรีบ้างแล้วก็มีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างใน patch ใหม่ นั่นเองคลิปนี้จะ
Chegou a hora,
สอนแบบ
solta o som.
ละเอียดกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้บัตร Garena เหมือนเดิมครับผมพี่มีแจกนะครับถ้าคลิปนี้ครบ สามหมื่น วิวแจกใต้คลิปนี้เลยใต้คอมเมนต์นี้เลยเดี๋ยวปักหมุดให้เลยนะครับผมเนาะก็ในส่วนกิจกรรมคลิปนี้เนี่ยก็จะสอนทุกอย่างเลยนะครับสอนรับของฟรีทุก อย่างเลยไม่ว่าจะเป็น
Chegou a hora,
โอ้ยหลายอย่างเดี๋ยวค่อยไปดูกันในคลิปแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะไปดูในส่วนกิจกรรมการอัปเดตเนี่ยก็มีในส่วนกิจกรรมของฟรีนะครับที่น้องๆยังไม่รู้นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยรีบเลยตอนนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมนะครับฉลองแชมป์ล็อกอินและแชร์นะครับผมชาร์จพลังครบ
solta o som.
หนึ่งพัน แต้มรับฟรีๆเลยสำหรับชุดอ่านะครับชุดฉลองแชมป์นั่นเองนะครับนี่นะครับผมพี่ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วก็คืออ่าทุกวันเนี่ยก็จะมีให้กดเพื่อจะล็อกอินรับแต้มหนึ่งร้อยแต้มฟรีๆนะครับล็อกอินรายวันนั่นเองแล้วก็พิเศษวันที่สิบสองมิถุนายนเนี่ยรับฟรีๆสองร้อยแต้มเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ อยากได้แต้มไวๆครบไวๆเหมือนพี่นะครับไม่ต้องรอให้ถึงวันที่แปดวันที่สิบสองนะครับผมก็คือเราต้องกดแชร์ตรงนี้ไปให้เพื่อนกดกดยังไง กดให้นะครับผมอ่าเราแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนใช่ไหมให้ให้เพื่อนอ่ะกดลิงก์เข้าไปนะครับเพื่อจะได้แต้มตรงนี้นะครับหรือว่าเราเนี่ยกดให้เพื่อนก็ได้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าเป็นชุดอะไรนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่อยู่ในส่วนแต่งตัวนะครับพี่ก็กดรับมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในส่วนแพ็กเกจเนาะอ่าสักครู่นี่เป็นแพ็คนี้เลยนะครับนี่เป็นไงอย่างเท่เดี๋ยวพี่ขอเปิดเลยละกันครับเปิดไปเลยปึ๊บ นี่เรียบร้อยเป็นชุดนี้เลยได้รับฟรีๆยกเซิร์ฟถาวรด้วยนะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยละกันนะครับมาเรามาดูกันดีกว่านี่เป็นไงโคตร เท่โคตรเข้ากับ
Chegou a hora,
ดาบ
solta o som.
ดาบคาตานะไฟชิบหาย <laughs> นะครับประมาณนี้เลยสำหรับชุดฟรีนะครับก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับฉลองแชมป์นะครับ Free Fire ระดับโลกก็จะเป็นทีม Phoenix Force ทีมไทยแลนด์นั่นเองนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนการอัปเดตว่ามีอะไรในส่วนข้างในบ้างว่าเป็นของฟรีบ้างนะครับมาก่อนจะไปดูกันพี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันด้วยนะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเราก็มาอยู่ในเว็บ Spin Easy เว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้ยังบั๊กอยู่พี่บอกเลยนะครับใครที่อยากเข้ามาสุ่มแบบพี่ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยถ้าคลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะครับกดที่คำว่าสมัครนั่นเองนะครับปุ๊บกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จากนั้นล็อกอิน Facebook เลยง่ายๆนะครับผมแบบรวดเร็วเลยปุ๊บหนึ่งที่ จากนั้นรอสักครู่นะครับผมโอเคนะครับพอเราสมัครเชื่อมต่อ Facebook เสร็จแล้วนะครับก็กดเข้ามาที่เติมเครดิตหรือว่าเติมเงินนั่นเองนะครับปั๊บกดมาหนึ่งทีปั๊บก็จะมีให้โอนเงินนะครับผมนี่เลยเราต้องโอนเงินไปเบอร์นี้เท่านั้นนะครับศูนย์หกตรงนี้นะครับชื่อณัฐพลนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราแล้วก็จำนวนเงินพี่แนะนำเป็น หนึ่งพัน เครดิตนะครับผมเราจะได้ของแถมเยอะที่สุดนั่นเองเราจะได้ฟรีๆสองร้อยเครดิตหรือสองร้อยบาทเลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่มนะครับรหัสท่าปักธงกันว่าจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับมาเราไปสุ่มกันเลยนะครับดูซิว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับผมครั้งแรก เกลือไปไม่เป็นไรนะครับห้าเครดิตโอเคขาดทุนเป็นสิบเครดิตไม่เป็นไรครั้งแรก มันพลาดกันได้นะครับมาครั้งที่สองยังไง เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่หกสิบแปดเพชรได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่หกสิบแปดเพชรได้อยู่ไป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 ขอท่าปักธงขอท่าปักธง ขอท่าปักธงมามา อือหือ ยังได้ยังได้ยังได้หกสิบแปดเพชรสองครั้งติดสองครั้งติดละเฮ้ยไม่เกลือนะหกสิบแปดเพชรสองครั้งเนี่ยไม่ไม่เกลือนะเฮ้ยท่าปักธง ท่าปักธงอีกนิด อีกนิดเดียวไม่เป็นไรไปต่อครับเรื่อยๆเรื่อยๆต้องมาแล้วจังหวะนี้ท่าปักธง นิดเดียว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อครับ เราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอมเราต้องเอาให้ได้ท่าปักธงอ่ะ เราต้องเอาให้ได้ไปท่าปักธงจงมาจงมา เฮ้ยเรียบร้อยนี่ ยินดีด้วยคุณได้รับรหัสท่าปักธงนะครับพอเราได้เสร็จเนี่ยก็กดไปที่หน้าแรกเลยแล้วก็กดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมติดต่อตรงรูปคนเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งไปหน้าเพจเขาแล้วก็เราก็ทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้รหัสปักปักธงนะครับพร้อมชื่อเฟซเราที่สมัครในเว็บนี้เลยเราแล้วก็เขาเนี่ยจะส่งรหัสให้ภายในห้านาทีเลยรหัสท่าปักธงของแท้เซิร์ฟไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมเข้าไปสุ่มด้วยนะครับผมตอนนี้เว็บกำลังบั๊กอยู่เลยนะครับโอเคเนาะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนการอัปเดตข้างในกันบ้างว่ามีอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าแบนเนอร์นะครับที่ จี เอ็ม โพสต์ไว้นะก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับปิดปรับปรุงในวันที่แปดมิถุนายนก็คือวันนี้เลยนะครับตอนนี้ก็คือปิดปรับปรุงอยู่นะครับผมทีนี้พี่จะพามาดูในส่วนข้างในว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างแล้วก็มีอะไรเป็นของฟรีบ้างนะครับมาเรามาดูในส่วนแรกกันเลยในส่วนแรกก็จะเปลี่ยนแบนเนอร์นะครับไม่ไม่ใช่แบนเนอร์นะครับเปลี่ยนพื้นหลังใหม่นะครับรูปในเกมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่เลยข้างหลังก็จะเป็นแบบ รูปใหม่หมดอ่ะเออนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้เห็นไหมอ่าอันนี้ก็จะเป็น ตานะครับตาของ ภารกิจนะครับกิจกรรมต่างๆที่จะโผล่มาตรงนี้นะครับก็คือจะเข้ามาแทนที่ในส่วน Free Fire World Series นั่นเองก็จะมีในส่วนกิจกรรม Free Fire Collab กับ แมคลาเรนนะครับผมแล้วก็ collab กับ Street Fighter นั่นเองนะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรม Rampage Season สามนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ถ้ากิจกรรมเข้ามานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนต่อไปกันบ้างในส่วนต่อไปก็จะมีในส่วนการอัปเดตทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น ปืน ยู ซี่ ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็จะมีอันดับใหม่นะครับ Grandmaster นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโหมดทั่วไปนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนนี้เนาะอ่าแล้วก็ในส่วนต่อไปนะก็จะเป็น rank ใหม่ในโหมด สี่ สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับ Grandmaster นะครับผมนี่เลยนะครับที่พี่อัปเดตไปเมื่อกี้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะที่พี่บอกเลยก็จะเป็นตัวนี้ที่จะได้รับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนะครับผมก็จะเป็นลูกซองนะครับลูกซองทองนะครับเป็น เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ลูกซองยาวสีทองเลยนะครับนี่แล้วก็จะเปลี่ยนในส่วน rank นะครับเห็นไหมจาก rank แดงนะครับขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมเป็นแกนหนึ่ง Grandmaster หนึ่ง Grandmaster สอง Grandmaster สามนะครับส่วนของรางวัลก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะเห็นไหมอ่าส่วนลูกซองเนี่ยหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับลูกซองยาวนะครับลูกซองยาวทองนั่นเองนะครับน่าจะเล่นถึงยศน่าจะโกมั้งพี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมเข้าเดี๋ยวพี่มาบอกอีกทีนึงนะครับผมพอเราถึงยศเนี่ยที่กำหนดเนี่ยเราก็จะรับฟรีๆเลยนะครับสำหรับโหมดนะครับ สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่นะครับที่จะอัพขึ้นนะครับในส่วน skin ปืนก็จะมี skin ปืน เก้าสิบแปด เค นะครับปืนคอร์ดนะครับปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะครับนี่เป็นปืนลูกโม่คู่เลยนะครับโอ้โหโคตรเด็ดนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นบัตรสร้างห้องใหม่นะครับก็จะมีโหมดเข้ามาใหม่ก็จะเป็นในส่วนโหมดสร้างบ้านนะครับสร้างด่านเองเลยนะครับของของสร้างเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยในส่วนไอเทมที่สร้างนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูรีวิวนะครับนี่นะครับตอนนี้ก็คือเปิดตัวใน Free Fire Max นั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้าพี่มีเวลานะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้นะครับต้องเข้าไปใน Free Fire Max ต้องรีวิวใน Free Fire Max นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญทีเด็ดนะครับนี่ตัวละครมาใหม่นั่นเองนะครับเป็น บี ดี หรือ ดี บี นี่แหละนะครับผมนะเป็นตัวละครมาใหม่เลยนี่โคตรเท่นะครับผมอ่าประมาณนี้แหละนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วน ชุดนะครับอ่ามีทั้งทรงผมเสื้อกางเกงรองเท้านะครับแล้วก็จะมีความสามารถพิเศษนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็มีชุดนะครับผมมีชุดที่จะเข้ามาในกิจกรรม Rampage ซีซั่นสามเนี่ยก็มีสี่ชุดด้วยกันตามนี้นะครับส่วนชุดเขียวเนี่ยชุดเต่าเขียวเนี่ยก็จะรับฟรีๆในส่วนกิจกรรม Rampage ซีซั่นสามนั่นเองนะครับจะรับยังไงเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรม Rampage ซีซั่นสามนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับอัปเดต คร่าวๆนะครับอันนี้พี่ยังเอามาไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะก็จะประมาณนี้แหละพี่มาอัปเดตให้คร่าวๆนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็สำหรับใครที่นะครับอยากได้เพชรหรือบัตรกาแล็ฟรีๆก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็อย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้
Chegou a hora, solta o som.
ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้พี่ไป
Chegou a hora, solta o som.
stream ที่แอป Bigo นั่นเองนะครับใครที่อยากเพชรฟรีๆอย่าลืมตามไปดูที่แอป Bigo กันด้วยนะครับลิงก์ดูไลฟ์สดอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์ดูไลฟ์สดอยู่ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับคำว่าสวัสดีครับ